Overflow หรือท่อน้ำล้นเนี่ยป้องกันน้ำล้นขึ้นมาที่ขอบอ่างแล้วปลามันกระโดดออกนะครับ อันนี้เป็นอ่างปลากลางแจ้งแบบนี้นะ แล้วเวลาฝนตกเนี่ยน้ำมันล้น น้ำมันตกลงมาในอ่างแล้วน้ำมันล้นแล้วปลาผมชอบกระโดดออก ก็เลยมาใช้ตัวนี้นะ อันนี้เป็น Overflow แบบ DIY วิธีการใช้นะ จุ่มลงไปก่อนนะ แล้วก็ไล่ฟองอากาศที่มันอยู่ในท่อออกมาให้หมดนะ ถ้าฟองอากาศมันออกมาไม่หมดเนี่ย มันจะไม่ดึงน้ำนะอ่ะพอฟองอากาศคิดว่าน่าจะออกหมดแล้วนะครับอ่ะเห็นไหมเนี่ยยังไม่หมดนะอ่ะออกหมดแล้วนะครับ จากนั้นยกขึ้นมานะยกขึ้นมาตรงๆ แล้วก็เอามาพาดไว้แบบนี้ ปั๊บเห็นไหมน้ำมันก็จะไหลออกมาละ แบบนี้คราวนี้น้ำมันก็จะไหลอยู่แบบนี้นะ จนกว่าระดับน้ำในอ่างเนี่ยมันจะลดลงอยู่ต่ำกว่าปากของท่ออันนี้ ผมก็จะทิ้งไว้แบบนี้เลยนะครับ คราวนี้ก็จะหมดปัญหาเวลาฝนตกใส่แล้วน้ำมันล้นออกอ่างแล้วปลามันกระโดดนะครับ เพราะว่าพอฝนตกลงมาปุ๊บระดับน้ำมันก็จะไม่สูงไปกว่าปากท่อตัวนี้ เพราะว่าถ้ามันสูงขึ้นมาถึงปากท่อปุ๊บน้ำมันก็จะเข้าท่อนี้แล้วมันก็จะไหลออกตรงนี้สำหรับใครที่ไม่ค่อยมีเวลาเปลี่ยนถ่ายน้ำก็เปิดน้ำใส่ทุกวันให้น้ำมันล้นออกทุกวันแบบนี้ก็ช่วยให้น้ำที่เราเลี้ยงปลาเนี่ยสะอาดขึ้นได้นะครับ ใครที่